ดูนี่สิมิสกิ ตัวรับส่งสัญญาณเนี่ยเป็นของเด็กก็จริงแต่ว่าใช้ได้ดีเชียวละ
ซื้อของเล่นแบบนั้นมาอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวก็เบื่อแล้วแท้ๆ
ก็นาโอโตะอยากได้มานานแล้วนี่นา
แค่ป้าป๋าอยากเล่นเองไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวลอง test นะว่ารับส่งได้ถึงไหน จะไปข้างนอกกับนาโอโตะแป๊บนึง มิสกิก็รอรับอยู่ที่นี่แล้วกันนะ
เดี๋ยวฉันต้องเตรียมข้าวเย็นนะ
ไปก่อนนะครับ
เดี๋ยวสิคาสึคุง จริงๆเลย เป็นเด็กกันหรือไง ขืนเป็นแบบนี้ได้ลืมแง่แง่ กลับมาก็น่าดู
มาม่ารบกวนตอบด้วย
สัญญาณปกติเปลี่ยน
กับข้าววันนี้เป็นอะไรเหรอฮะ เปลี่ยน
วันนี้เป็นซูชิที่ป้าป๋าชอบค่ะ เปลี่ยน
มีแซลมอนที่นาโอโตะชอบไหมครับ เปลี่ยน
แน่นอนว่ามีค่ะ เปลี่ยน
เย้
ไม่นะ ชักจะสนุกแล้วสิ
มันดังซ่าๆแล้วว่า น่าจะใกล้สุดระยะแล้วล่ะ ให้ป๊าป๊าลองหน่อยสิ มิสกิได้ยินไหมครับ เปลี่ยน
ได้ยินอยู่หรอก แต่เสียงมันไกลมากเลยค่ะ เปลี่ยน
นี่อาจจะเป็นข้อความสุดท้ายที่จะส่ง เดี๋ยวจะไปหน้าสถานีกับนาโอโตะ จะไปรับเค้กที่จองไว้เพื่อฉลองวันครบรอบแต่งงานครับ
อะไรกัน จำได้ไม่ใช่หรือไง
ถึงแล้ว ได้ยินหรือ
ไม่ค่อยได้ยินเลยเปลี่ยน นี่ ไม่ได้ยินแล้วเหรอ เตรียมข้าวเย็นดีกว่า รักคาสึคุงนะคะ เปลี่ยน
ผมก็รักคุณเหมือนกัน เปลี่ยน
ได้ยินด้วย